สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเรามาเล่นแนว Brookhaven แต่ว่าผมเปลี่ยน skin นิดหน่อยก็คือตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมทุกคนอาจจะจำผมได้ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ จำผมไว้นะผมชื่อเดิมเคริโด โอ้ย ต้องมาดูที่แบงค์และฉันจะใช้พลังกล้ามเนื้อของฉันตีให้ตายไปเลย ที่นอน ไม่แล้ว ทำไมก็คำว่าไปเซ่ Rockstar ไม่เห็นมีอะไรเท่ตรงไหนเลย dentist หมอฟันไปดูกันดีกว่า นี่คือ dentist หมอฟัน dentist ที่ถอนฟัน ป้าหมอปู มาถอนฟันให้จินได้แล้ว
มาเดี๋ยวหนูไปถอนให้
<laughs> ตอนนี้ป้าหมอปูกำลังจะเข้ามาอยู่ในทุกคนไม่ต้องห่วง ฟันหลอเย่ เกะโอเคเลยนาวนี้
ตอนนี้จินอยู่คลินิกป้าหมอปูเหรอขึ้นทางไหนล่ะ
ข้างขวา โอเคไปที่แบงค์อยู่ใกล้ๆแบงค์อ่ะ
โอ้ย แป๊บหนึ่ง หนูจะใช้ความเร็ว
speed กว่านี้ต้องใช้ Robux นี่ไง dentist
โอเค
เงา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  นี่ไงป้าหมอปูมาแล้ว
เอาแหละ ไหนบอกสิเป็นอะไร
ฟันเหรอ
ฟันเหรอก็ถือว่าถูกแล้วไง ฟันโยกเหรอ
ก็ อาฮะฟันโยก
ฟันโยก แป๊บนึงนะไปเก็บของก่อน ดูทีวีรอนะเมื่อกี้สนุก
อุ้ย
ของเจอจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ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 ป้า วันนี้วันนี้วันนี้ อาบีบาลาอาปีอาบีบาบอ อันนี้มีเท่านี้แค่นั้นเอง ไม่มีบ้าน ถ้ามีกฎอันนี้ไม่ได้
ถืออันนี้จะได้ปลอดภัย และตัวเองก็จะถอนฟันได้เลย อันนี้อย่าทำให้
บร
ก็แปลก็ก่อนนะ
อา
เอาแหละ จินมัน เดี๋ยวหนูทำอันนี้ให้หน่อย
ทำหน้าใช่ไหม
จินทำอย่างนี้อย่าเปลี่ยนกล้องไปไหนแต่หนูจะทำฟันให้คุณผู้ชมจะได้ไม่เห็นคุณผู้ชมกรี๊ดแน่ เอาล่ะเสร็จแล้วฟันสวย
เทียว
ฟันสวยเลย
ฟันสวยแล้วล่ะเอ้ย
จ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง
จ่ายตังค์
จินมายืนบ้านตรงนี้ ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
ไปข้างนอก จินผ่านประตูตรงนั้นแล้วก็มายืนกับหนู เอาแหละ70 บาทค่ะ
70 บาท
ไม่ต้องวางก็ได้ค่ะเอามาให้เลย
แมวแมว
ขอบคุณนะคะ ไว้มาใหม่อีกนะคะ
นี่ Brookhaven Shelter คืออะไร อันนี้มันอัปเดตใหม่เหรอ
ไม่รู้ยังไม่ได้เข้ามา
โอ้
สมมติว่าหนูรอจินอยู่หน้า
มันมืดพอดีเลย
จินสมมติว่าหนูรอจินอยู่หน้าตรงนี้นะ เฮ้ยเป็นไรไหมอะ จินมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างหมอใจดีไหม
ใจดีจ้าใจดี
เอาล่ะขี่รถกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวหนูไปสร้างบ้านให้จินอยู่
จินจะ teleport ไปหาบ้านสร้างไปเลย บ้าน
บ้านที่เท่าไหร่
23กำลังหาอยู่โอเค23ว่าง งั้นสร้างตรงนี้ก็ได้
โอเคกำลังไป
ชอบสร้าง23จัง
มันอยู่ top สุดใช่ไหม ผมจะรถขายไส้กรอกด้วยอ่ะ
ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอารมณ์ตอนเป็ดจะมา เป็นสุขใจ โอเคจินรับเลยนะ คาปูชิโน่ ทำมาบ้าง คาปูชิโน่บาเร
แต่หนูกลับมานะ เผื่อเพลงขวัญเข้ามาใน Brookhaven แล้วหนูจะวางป้าย ว่ามินอาตัวจริงอยู่บ้านหลัง24
ก็เผื่อมีคนตั้งชื่อเหมือนมินอา
จออีงอจริงใช่ไหม จออีงอจริง
เพียงขวา โอ้เพียงขวา
ไม่ใช่ เขาเอ็ดหนูตั้งนานแล้ว
เขาแอ มินอา Search forever โอเคนอนดีกว่า มินอาตัวจริง หรือว่าริวมินอาก็ได้
แป๊บนึงนะหนูเปลี่ยนภาษายัง เอ้ยยังไม่ได้เขียนบ้านเลยดิว่า ผมต้องเริ่มเขียนใหม่เลยอ่ะ เผื่อมีคนไทยมาอ่าน
สีชมพู อดัมต้องปิด
มีคนไทยด้วยเหรอ ใครได้แต่งตัวสวยให้ สวยต่อไปนะครับบ้าน อะไรนะ
แป๊บนึงนะ
จินมาอ่านเร็วป้ายอ่ะ มีคนไทยด้วยแฮะ เบคอน
วิ่งตัดหน้ารถเลย ใครได้แต่งตัวสวยที่สวยต่อไปนะครับ บ้านข้างๆเป็นคนแต่ง
มาข้างๆจริงเดี๋ยว
เขาเป็นผู้ชายเขาบอกว่าครับ
ไม่ใช่สิเขาเป็นผู้ชาย
บ้านพรีเมียม รู้เลยว่าทำไมเขาว่าจึงแบบภาษายังไง นี่ไงป.3 นี่ง่วงจริงๆเลย
จินเปลี่ยนอะไรนะ
เราจินเปลี่ยนเป็นภาษาไทยมันก็เลยกลายเป็น อันเนี้ยภาษาไทย
มีคนขอจินอุ้มแดะคนนี้ เขารู้จักจินหรือเปล่า
ต้องเปลี่ยนสี
เขาจินเปิดบ้านหรือเปล่า ผมขอเข้าบ้านหน่อยนะ เพียงขวัญน่าจะยังไม่ถึงบ้าน
โอเค
หนูยังไม่ได้คืน
แป๊บหนึ่งนะน่ากดลงหน่อย มันลงไปแล้ว
เย้ ขอนอนหน่อยนะ
ทีวีสารคดีที่เกี่ยวกับปลา
ไม่สนหรอกหนูนอนเลย ไปนอนบ้านตัวเองดีกว่า
ไข่ปลาอาราชิรุชิบะ ควัง เออเฮ้
โอ๊ย
แล้วไหลลงอ่ะ มันจะเช้าแล้ว
เอา ผมยังไม่ได้นอนเลย
จริงเหมือนกัน ยิ่งตอนกลางคืนดีเดียวไบซัน หาอาหารเช้าก่อนนะแป๊บ ค่อยฝนตกก็หมอกหนาด้วย ฝนตกและหมอกหนา
อ๋อมีเปลี่ยนแปลงอากาศได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนแปลงอากาศได้เฉพาะตอนที่มันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรสักอย่างมันเปลี่ยนแปลงเอง พอเขาออกเซิร์ฟไปแล้ว
จินคำว่าอยู่เขียนยังไงอ่ะหนูหาสระอูไม่เจออ่ะ
สระอู ยูอันนี้มันยู
ไม่เอกล่ะ เข้าบ้านก่อนฝนตก หนูต้องไปอาบน้ำ
มันไม่น่าสูงกว่าบ้านจินอีก
ใช่สิเป็นพรีเมียม
พรีเมียม อาเทส ลงอาบน้ำ ลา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  ระบบการแต่งตัว อาชบะพิว จินจะแปลงร่างเป็นไม่ใช่ตัวจริงแต่ว่าเขาจินอยากจะแปลงร่างเป็นตัวจริงและจินก็จะแปลงร่างเป็นตัวจริง ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นตัวจริง ถ้าอยากเป็นตัวจริงแล้วก็จะเป็นตัวจริงได้
แต่ถ้าเอาขาดแป๊บเดียวเองอะ
โนไม่เอาไฟไหม้
น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาจะปรับเป็นแบบนั้นน่ะ
หนูส่งออนไลน์ไปหาจินจินดูมือถือหน่อยแล้วส่ง Friends ใช่
โอเคมือถือ
ก็บนสุดเลย
เปียวเปียว อันนี้เคียว
ออนไลน์
ออนไลน์ ไหนไม่มีออนไลน์
กดนี้ กดท่าที่สอง หนูส่งไปว่าจินสบายดีไหม
สบายดีจ้า
แล้วจินทำอะไรอยู่
โอเคตอนนี้ กำลัง ออกมาเดินเล่นข้างนอก
โอเค
ไปมอง
จินไม่ได้พิมพ์ออนไลน์จินโทรหาหนูหนูบอกว่าพิมพ์ออนไลน์
หมดเลย ได้มีกี่ท่าโอ้ยคาปิบาร่า
หนูโทรหาเพียงขวัญก่อนว่าจะมาเมื่อไหร อยากกินปลาทูฉันนะสิฉันนะ ฮัลโหลเพียงขวัญอ๋อจะมาวันพรุ่งนี้เหรอ เฮ้ยไม่เอาหน้ามันช้าเกินไปมาวันนี้สิโอเคเดี๋ยวจะไป รวดจีดีกว่าตื้อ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 
ฮัลโหลมีอะไร
แต่หนูลงไปเดินเล่นด้วย
โอเค ค่ะ
เร็วเจน
ปัง มาทางนี้มินอา
มีอะไร
เราจะ teleport ไปที่นั้นเลย
ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ หรือว่าสามารถเข้าทางนี้ได้ ไม่ได้ อ๋อไปในเมือง
อยู่ข้าง
ต้องไป ใจกลาง อย่าง
เฮ้ยหนูเจอ คนไปสร้างบ้านตรงนั้นกันหมดเลย
ไปดูกันดีกว่า
ไม่มีใครอ่านเลยเหรอมีอ่านอยู่อะไร
ตอนนี้แบงค์ปิดแล้วอ่ะ ธนาคารปิดแล้ว
ไม่ใช่เวลา
รุน รุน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 
รถนี้ไม่ได้ล็อก
มีคนสร้างบ้านตรงนี้เยอะเหรอ
หนูแย่งรถเขา มาเร็ว
บ้านเราอยู่ใกล้ๆเองอ่ะ
ทำอะไรดีเนาะดูชุดหนูสิ เหมาะสามดีมากเลย เข้าได้นะไม่ว่าหรอก หนูซ่อนตู้เซฟไว้
ไหนดูสิว่า
ชั้นสูงสุดเลยตามมา
สูงสุดเลย
นี่ตู้เซฟอยู่นี่
ตู้เซฟอยู่ตรงนี้
ตู้เซฟอยู่ใน ของเล่นพวกเนี้ย พยายามซ่อนตู้เซฟ
อันนี้เรามีโอกาสหล่นลงไปถึงชั้นนี้ได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่สิมันเป็นทางลัด
ทางลัด
แต่ถ้าใครอยากเป็นสไตล์หรูหราลงบันไดเลย แต่นี่คือลิฟต์นะ แต่ขึ้นมาไม่ได้ลงได้อย่างเดียว
ระ วังตกลงบันไดอ่ะ อันนี้คือ not a elevator
ไปที่โอ้ยเสียงไม่รู้ ตุ๊ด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 มีคนส่งไลน์มาหาหนูเยอะเกินไปย่า แต่คนนี้คนสุดท้ายแล้วไม่มันคนเยอะเกิน ไม่ตอบ เกือบตกแน่
วี วี วี
ดีดันดีดัน
วิช
หนูอาบน้ำอยู่แต่ว่าทำไมมันปิดม่านไม่ได้ล่ะแต่ปิดม่าน ซะ
มีคนเข้ามาแล้วอ่ะ
ใครเหรอ
ไม่รู้สิ เขากำลังจะออกไปแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ เพียงไหม ไม่รู้เขาแต่งตัวในเซิร์ฟเวอร์นี้ จะได้อ่านไปไหมล่ะมานี่ ให้อุ้ม เป็นคนไทย
บีม เขาชื่อบีม
ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย เอามาอ่านป้ายตรงนี้ไหม
ห้องก็ช่างเล็ก
อ่าน
ฉันจะเป็นฮักเอง
เนี่ยอ่าน
ชิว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 
แต่ถือว่าคนนี้เป็นคนไทยนะ เราจะเจอโอกาสน้อยบ้างที่จะเจอ อะไรนะ
มิสเตอร์บีช
ที่จะเจอคนไทยใน Brookhaven เพราะว่าส่วนใหญ่ Brookhaven มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมใน map ใช่แหละ
คนนี้คนไทย
ไม่ใช่ไงบีมบีม
บีมชื่อคนไทย
เรา อะไรเรา
เราคือ มิสเตอร์บีช
หรือว่า
บีมไม่ใช่
เราอะไรบีม
เราเล่นนายใช่ไหม
เรียกว่าบีมแล้วกันนะมันเรียกง่ายดีบีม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  ดูชมหน้าเขาซะก่อน
ใน Brookhaven เขาแต่งตัวแบบนี้ และเขา
ในบุ๊กแม่มันมีให้แต่
ก็ตัวแบนด้วย
ไม่คนไทยออกแล้วไม่มีทางเจอ แต่ยกเว้นว่าเพียงขวัญน่าจะถึงบ้านแล้วมั้ง
มันอยู่แค่บ้านเข้า
แต่หนูเลี้ยง
เลี้ยงฉันเหรอ
จะนอนค้างคืนบ้านหนูวันหนึ่งก็ได้ จะนอนชั้นไหนก็ได้อะ เอาล่ะจินนั่งรอเลย
ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ